อลังการสุดๆนะครับพี่ๆ สุดน่าทึ่ง ปีงูนะครับเพิ่นก็เอางูมาใส่ แบบสวยงาม นี่ก็เป็นเซ็นทรัลเอ็มบาสซี สวยจริงๆว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สะพานลอยเพลินจิตนะครับพี่ๆก็พอดี มาเห็นนะครับเพิ่นทำใหม่แล้วก็ข้าง หน้าบ่าวกิแหล่งนะครับเป็นสิ่งแปลกใหม่นะครับแบบ สวยงามนะครับเดินผ่านมาก็อยากนำบรรยากาศให้พี่ๆได้รับชมนะครับทำไมอลังการสวยงาม เหลืองอร่ามดั่งทองคำเลยนะครับพี่ๆป๊อดเห็นครั้งแรกตกตะลึงนะครับดีใจหลายนะครับที่ได้เห็นสิ่งนี้ปรากฏที่ประเทศไทยนะครับมาไปเบิ่งนำกันนะครับ ตึกนี่นะครับพี่ๆมองเข้าไปนะครับผู้ใดเดินผ่านเน้นบอก ชาวต่างชาติมา ถึงกับถ่ายรูปตรงบันไดเลยนะครับ ป๊าดแต่เพิ่นคงจะชื่นชอบเลยล่ะนะครับ สวยงามเหลืองอร่ามนะครับ ดีออ เป็นตึกดีออนะครับพี่ๆ เพิ่งเปิดไปเมื่อเดือน เดือนธันวาเหรอครับเดือนธันวาปีหกเจ็ดนะครับชาวต่างชาติมาเห็นนะว่า ยืนตกตะลึงนะครับสกายวอล์กตรงนี้นะครับเพิ่นทาสีใหม่นะครับสะพานลอยบ่แม่นสกายวอล์ก หลายคนนะครับไปถ่ายรูป ถนนนี่นะครับน่าจะเป็นถนน ถนนเพลินจิตแมนบ่นะครับพี่ๆ เพราะว่าอยู่ตรงเพลินจิต ตึกดีอออยู่ตรงกลางระหว่างเซ็นทรัลชิดลมกับเซ็นทรัลเอ็มบาสซีขนาดเป็นเซ็นทรัลเอ็มบาส เซ็นทรัลชิดลมนะครับพี่ๆถ้าไปทางนี้ก็จะเป็น เซ็นทรัลเอ็มบาสซีนะครับ ผมก็แหล่งจะพาพี่ๆนะครับ เดินบันไดตรงกลางระหว่างเซ็นทรัลชิดลมกับเอ็มบาสซีจะสวยงามขนาดไหนนะครับเมื่อต่างชาติมาเห็นนะครับโลโก้ดีออที่เมืองไทย ถ่ายรูปยกใหญ่เลยนะครับป๊าด อลังการงานสร้าง เหลืองอร่ามดังทองคำไม่มองข้างล่าง มันเป็นอะไรที่หาดูได้ยากมากๆนะครับพี่ๆ เมืองไทยก็น่าจะมีแห่งเดียวนะครับ หรือว่าเป็นแห่งแรกในเอเชียอีกบ่เนาะบอกแหล่งก็บ่แน่ใจนะครับแต่ว่าผู้ใดมาก็ต้องถ่ายรูปเลยนะครับ เป็นห้างที่ว่าลักชัวรี่นะครับ เห็นบอกข้างล่าง ถ่ายรูปเต็มเลยนะครับบนสกายวอล์กสะพานลอย เบิ่งนะครับโอ้ เกินไปแล้วเมืองไทยแบบนี้ก็มี สุดน่าทึ่งนะครับเป็นกระจกที่ว่าใส เครื่องเดินผ่านมาเห็นสิ่งสวยๆงามๆก็เลยนำภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ ต่างชาติเดินแบบชิวๆนะครับฟุตบาทตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะสามารถเข้าไปชมได้นะครับแต่ว่ามีรปภนะครับยืน โอ้ยสวยงามสวยงามนะครับเพิ่นเผาอยู่ข้างในนะครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเข้าไปได้หรือบ่นะครับ ข้างในอย่างหรูหราจริงๆนะครับพี่คนเต็มอยู่เลยบ่ ใกล้วันที่ สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วนะครับ ป๊าดมีสามล้อมีอะไรนะครับ คนเต็มสถานที่ หรูหราจริงๆนะครับ มีสามล้อมีอะไรด้วยนะครับ จุดนี้สวยงามมากๆ หรูหรา สวยจริงๆ ทีนี้นะครับผมก็ขึ้นมาที่นะครับเซ็นทรัล ชิดลมนะครับจะเดินไปที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซีนะครับพี่ๆ ตรงนี้นะครับเป็นอุโมงค์เชื่อมต่อกันระหว่างสองเซ็นทรัลนะครับ ข้างล่างข้างๆนี่ก็เป็นห้างดิออนะครับ สวยมากนะครับโอ้โหจุดนี้ ป๊าดอุโมงค์ที่ ที่นี่สวยจริงๆ จัดแบบไม่ซ้ำหน้าใครนะครับ ป๊าดอุโมงค์แห่งนี้นะครับ อลังการสุดๆนะครับพี่ๆ สุดน่าทึ่ง ปีงูนะครับเพิ่นก็เอางูมาใส่ แบบสวยงาม นี่ก็เป็นเซ็นทรัลเอ็มบาสซี สวยจริงๆป๊าด น่าทึ่งจริงๆเมืองไทยมีอะไรที่สวย แบบแปลกใหม่นะครับ แบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ สวยงามสวยงามมากๆ หรูหราจริงๆนะครับผมก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ เซ็นทรัลเอ็มบาสซี นี่คือผมเดินออกมาจากสกาเซ็นทรัลนะครับเอ็มบาสซี ข้างในหรูหรามากๆนะครับแบบ อลังการนะครับแทบไม่กล้าเข้าไปเดิน นี่เป็นถนนเพลินจิตนะครับพี่ๆ หรูหราจริงๆนะครับสกายวอล์กเกอร์นะครับสะอาดงามตาสีขาว สวยงาม เพลินจิตนี่เป็นถนนวิทยุ ตรงไปนั่นก็จะเป็นสวนลุมพินี ไล่สายสกายวอล์กแห่งนี้นะครับสุดสวยแล้วก็ยาวมากนะครับ เว็บเฟสโฮมโปรตรงนี้ กลางคืนแบบอย่างอลังการ ห้างเมืองไทยเป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆว่าแล้วครับพี่ๆห้างนี้ สวยงามนะครับหัวใจสีแดงสีขาวใกล้ว่าวันวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ เพื่อนก็จะทำให้แบบนี้หมด แต่ละห้างนะครับ เป็นรูปหัวใจรูปดอกกุหลาบ สวยงามจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงไปเป็นราชประสงค์ปทุมวัน นี่เป็นสถานีรถไฟฟ้าเพลินจิต สวยมากๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อนะครับ บ่าวกิแหล่งก็มาอัปเดตกลางคืนความสวยงามนะครับ เดินผ่านเห็นก็อยากถ่ายให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่ง อัปเดตคลิปให้พี่ๆรับชมในค่ำคืนต่อไปนะครับท้ายคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ